เมื่อ 35 ปีก่อน ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2514 ที่บ้านเล่ากอ6กิ่งอำเภอนาแห้ว อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยแห่งนี้ คือสถานที่ที่ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 4 พร้อมด้วยส่วนราชการด้านการศึกษาในท้องถิ่น ร่วมมือกันทดลองฝึกอบรมชาวบ้าน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 115 คน โดยใช้หลักสูตรพิเศษ ซึ่งปรับจากวิธีการฝึกอบรมลูกเสือ คือการมีวินัยเสียสละ และสามัคคีตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เรียกการฝึกอบรมนี้ว่า การฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน ปรากฏว่าได้ผลดีมาก จึงขยายการฝึกอบรมในจังหวัดต่างๆเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร พลเรือน ตำรวจทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2515 ได้ทอดพระเนตรกิจการลูกเสือชาวบ้าน และมีพระราชดำริว่า มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชน สังคมและความมั่นคงของชาติ จึงทรงรับกิจการนี้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ แก่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อเป็นทุนสนับสนุน และพัฒนากิจการลูกเสือชาวบ้านด้วย ลูกเสือชาวบ้านไม่มีเครื่องโดยเฉพาะ มีเพียงผ้าพันคอและห่วงผ้าพันคอพระราชทาน ผ้าพันคอเป็นผืนผ้าสามเหลี่ยม สีแดงเลือดหมู ขอบสีดำ ที่ชายสามเหลี่ยมด้านหลัง มีรูปแผนที่ประเทศไทยสีเหลือง พื้นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน ที่สำคัญยิ่งคือ กิจกรรมของลูกเสือชาวบ้านไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการเมือง เน้นความมีระเบียบวินัย ฝึกฝนตนเองให้มีคุณธรรม มีความเสียสละ สามัคคี สร้างความมั่นคงแก่ส่วนรวมเท่านั้น ดังความในพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า การฝึกให้ประชาชนได้รู้จักวิธีการของลูกเสือ คือความเสียสละ และความร่วมมือกันทำสิ่งที่คนเราต้องทำ คือสร้างความมั่นคง ความเจริญให้แก่ตนเองก่อน ต่อจากนั้นก็นำความเจริญมั่นคงปลอดภัย แก่หมู่ของตน ถึงเรียกว่า ลูกเสือชาวบ้าน ไม่มีความคิดอื่นแอบแฝงในด้านที่จะเป็นการเมือง หรือจะให้เป็นกำลังเพื่อต่อสู้อะไร ถ้าเรียกว่าเป็นกำลังหรือพลัง ก็เป็นพลังที่จะร่วมแรงกันสร้างสรรค์ ความเจริญให้แก่ตนเอง นับตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้าน ในท้องถิ่นต่างๆ มีลำดับพิธีดังนี้ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินมาถึงพระพลาพิธี ลูกเสือชาวบ้านร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ผู้ว่าราชการจังหวัดกราบบังคมทูลรายงานกิจการของลูกเสือชาวบ้าน และเบิกผู้แทนรุ่น เข้ารับพระราชทานธงประจำรุ่น ลูกเสือชาวบ้าน ธงชาติ และพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นลูกเสือชาวบ้านแสดงรหัสและกล่าวคำปฏิญาณตน จบแล้วร้องเพลงลูกเสือชาวบ้าน ภายหลังเปลี่ยนเป็นร้องเพลงสดุดีมหาราชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแล้ว ลูกเสือชาวบ้านร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากเสร็จพิธีจะทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และมีพระราชดำรัสกับผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด พิธีพระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้านนี้ ในบางครั้งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกิจแทน ซึ่งลูกเสือชาวบ้านทุกรุ่นทุกท้องที่ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา